สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ ฟอร์ด สาขาพระประแดงนะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Ranger Sport แบบมีแพ็คนะครับมารีวิวชุดแต่งลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับเป็นสีเทานะเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับเดี๋ยวบอยพาชมว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากกันหน้านะครับตรงฝากระโปรงนะครับบอยติดคลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับสีดำแบบนี้เลยนะครับให้กับลูกค้านะครับ ชุดกระจังหน้านะครับทำเป็นตัวอักษร เอฟ ว ดี สีดำตัดขอบสีแดงนะครับใส่คู่กับกันชนหน้า Raptor สีดำด้านทั้งหมดแบบนี้นะอ่าอันนี้คือชุด Raptor นะครับก็มีกระจังมีกันชนนะครับแล้วก็ตัวไฟ แอล อี ดี สามจุดสี่ขาวนะครับแบบนี้เลยอ่ะ ตัวนี้นะครับจะมีกล้องด้านหน้าให้ด้วยนะอ่ากล้องด้านหน้านะครับแบบนี้แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะสี่จุดนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับสีดำด้านนะครับแบบนี้นะครับ จับอ่ามันจะเป็นชุด match กับตัวของอ่า กันชนหน้านะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กคันนี้นะครับจะเป็นอ่าล้อแม็กลายมาเวลนะครับสีดำตัดขอบสีเงินนะขอบสิบแปดนะครับก็ใส่คู่กับยางอ่าสองห้าห้า ทับหกสิบห้า อาร์ สิบแปดนะครับแบบนี้ใช้ยางเดิมนะครับของกูดเยียร์นะครับ ให้ดูมุมกว้างนิดนึงครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับทำการติดนะครับสติ๊กเกอร์นะครับ อันนี้ลูกค้าก็เลือกแบบเลือกลายเองเลยนะครับถ้าลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับก็สามารถแจ้งบอกได้นะ อ่าจะเล่นสีแบบไหนนะครับแจ้งได้เลยแล้วก็มีกันสาดนะครับสี่ชิ้นนะครับฟิล์มเซรามิกนะครับความเข้มลูกค้าสามารถเลือกได้นะแล้วก็ตัว กล้องด้านข้างนะครับก็จะมี ให้ด้วยนะครับแล้วก็มือเปิดนะครับเป็นสีเทานะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของเบ้ากันรอยนะครับกุญแจก็จะเป็นกุญแจ keyless ด้วยนะ ด้านข้างนะครับด้านหลังด้านข้างด้านหลังนะตัวรถนะครับจะเป็นดิสเบรกนะครับสี่ล้อนะด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับแล้วก็ ตัว sport bar นะครับใส่ของ แบบเดียวกับตัวของ Wildtrak นะครับแบบนี้ แล้วก็ด้านท้ายนะครับใส่ในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่ที่มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะแล้วก็ พิเศษนะครับตัวของฝาท้ายนะครับฝาท้ายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นฝาท้ายที่ซ่อนกล้องนะครับอยู่ด้านท้ายตรงนี้นะ จะซ่อนกล้องนะครับไว้นะครับแล้วก็ตัวของ รถเองก็จะมีตัวเซ็นเซอร์กะระยะสี่จุดนะครับแบบนี้อ่ะ อันนี้ก็เป็นชุดแต่งนะครับที่ลูกค้า จัดทรงมานะครับเราก็ แต่งตามที่ลูกค้า request นะครับอยากได้แบบไหนก็แจ้งกันได้นะอ่ะดูด้านในกันนิดนึงนะครับเผื่อลูกค้า ยังไม่เคยดูนะตัวรถนะครับก็จะเป็นเบาะหนังมาให้นะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับสี่ทิศทางนะครับมีตัว Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบรักษารถอยู่ในเลนนะครับ ก็มีมาให้นะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะ แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เกียร์หก speed นะครับ พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า โหมดการขี่ได้ถึง สี่ โหมดนะครับ กระจกตัดแสงนะครับอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วย อ่า อันนี้คร่าวๆให้ฟังก็ถ้าลูกค้านะครับ สนใจนะครับรถรุ่นนี้นะก็บอกว่าเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ ก็ถ้าสนใจเนี่ยต้องรีบติดต่อบอยเข้ามาเลยนะ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์บอยได้เลยตามเบอร์โทรนะ วันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะ บอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ